นายวีระพงศ์มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว กล่าวว่า หนึ่งในภารกิจที่สำคัญของ สสว คือการสรรหาผู้ประกอบการ SME ที่มีความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ตามมาตรฐานที่ดี มีความโปร่งใส และมีธรรมาภิบาล เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ผู้ประกอบการ SME รายอื่น ๆ รวมถึงการต่อยอดและขยายโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับรางวัล สามารถสร้างรายได้และเพิ่มยอดขายของธุรกิจ SME ได้ ในปีนี้ได้มีการปรับเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกรางวัล ให้เพิ่มเติมแนวคิดของ บี ซี จี ในหลักเกณฑ์ของการประเมินรางวัล ซึ่งจะช่วยสนับสนุนแนวคิดของภาครัฐ ที่ต้องการเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ บี ซี จี Model มีความสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติอย่างน้อย ห้า เป้าหมาย
ก็จริงๆ ต้องเรียนว่ามันเป็นงาน เราก็ไม่ได้อยากจะเรียกว่ามันเป็น award นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจถึงกลไกกระบวนการ ปกติ SME ต้อง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในรูปแบบของการทำในเรื่อง เอส เอ็ม อี Award ของสสวปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ เราให้ SME ได้มีการประเมินตนเอง ดูปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาเข้าไปแนะนำนะครับการ ให้คะแนนหรือรางวัลนั้นอยู่บนพื้นฐานตามความสามารถและประเภทธุรกิจของแต่ละรายนะครับจริงเราตั้งใจที่อยากจะให้เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในปีนี้เองก็จะมีคนที่ได้รางวัล สี่ ปีซ้อน ห้า ปีซ้อนนั่นแปลว่าในแต่ละปีนะครับเขาได้มีการพัฒนาในสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับนั้นรูปแบบ ของการจัดให้รางวัล SME อ่า National Award นั้นต้องการให้ได้ต้นแบบแล้วก็เป็นตัวอย่างเพื่อที่ให้ SME ในแต่ละรุ่นหรือในแต่ละอุตสาหกรรมได้ดูเป็นตัวอย่างในการพัฒนาด้วยนะครับจริงต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในสักปีสองปีที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ SME เองนั้นมีประสบปัญหาผมคิดว่าตั้งแต่เรื่องของตลาดซึ่งอาจจะทำได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือต่างประเทศนะครับรวมถึงในเรื่องของความยากลำบากในการเข้าถึงแหล่งทุน แล้วก็ประเด็นปัญหาเรื่องของโครงสร้างหนี้ต่างๆนะครับวันนี้ SME ที่ได้รับรางวัลผมคิดว่าเดี๋ยวลองเข้าไปศึกษาแล้วคุยกับพี่ๆดูจะพบว่าหลายคนมีการปรับตัวนะครับที่จะสามารถให้อยู่รอดได้ในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการ ทำเรื่องของการอยู่รอดนะครับ ถัดจากวันนี้ไปก็คือเป็นเรื่องของการที่ต้องเน้นเรื่องการเติบโตแล้วก็ยั่งยืน ในนี้เองโอมีทั้งนวัตกรรมแล้วก็แนวคิดใหม่ๆตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มีหน้าตาเหมือนเดิมแล้วพวกนี้ก็ มี เอส อี หลายท่านนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องสินค้าและบริการและรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ อยู่รอดในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็คงต้องมาส่งเสริมกันต่อเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนคือ อย่างที่เรียนครับว่า รางวัล SME National Award นั้นเป็นการประเมินตนเองแล้วก็เป็น continuous improvement ก็คือ ต้องการปรับตรงไหนแต้มหรือคะแนนที่ให้เนี่ยจะรู้ว่าไม่เก่งเรื่องการจัดการไม่เก่งเรื่องตลาดไม่เก่งเรื่องการผลิตก็ปรับไปตามส่วนนะครับในแต่ละหมวดก็จะมีคะแนนนะครับที่จะให้นั้น SME ที่ได้รางวัลก็คือผ่านเกณฑ์ตามคะแนนของตนเองนะครับไม่ได้เป็น award แบบแข่งกับใครเพราะว่าถ้าตัวเองผ่านเกณฑ์เหมือนเราสอบถ้าได้ A ก็ A นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มาเป็นร้อยเป็นพัน A หมดก็ผ่านหมดนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษคือเราอยากให้รางวัลกับคนที่เป็นที่สุดนะครับหมายความว่าถ้าเป็น A เหมือนกันต้องเป็น A ที่คะแนนสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่หลายท่านก็ลุ้นอยู่นะครับเพราะในนี้ก็โชว์ว่าผู้เข้ารอบนะครับวันนี้ยังไม่มีใครทราบว่าคะแนนใครมากกว่ากันแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคะแนนที่มากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าท่านเก่งกว่ารายอื่นแต่กำลังหมายความว่าในธุรกิจของท่านท่านทำตรงนั้นได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเรื่องของคะแนนรางวัลเป็นเป็นแค่เป้าหมายและวิธีการวัดนะครับแต่กิจการของท่านเองเนี่ยสามารถเอาประโยชน์จากโครงการนี้ได้ก็อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนผู้ประกอบการถ้ามีโอกาสในปีถัดไปนะครับในโครงการ SME National Award นั้น ให้ทั้งในเรื่องของคำปรึกษาการแก้ปัญหามองจุดอ่อนจุดแข็งพัฒนาองค์กรท่านอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของ SME National Award นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าปีนี้เราตั้งใจจะให้มีเครือข่ายระหว่างกันเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สิบสี่นะครับหลายท่านอย่างที่เรียนตอนต้นเนี่ย ได้สี่ปีซ้อนห้าปีซ้อนแปลว่าที่นี่มันมีเสน่ห์แล้วก็มันมีสิ่งที่ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องคนที่ได้เขาบอกว่าปีที่หกที่เจ็ดก็ยินดีนะครับก็พร้อมที่จะเข้าตลอดเวลาก็อยากจะให้ เอส ซี ที่มีโอกาสเราก็น่าจะเข้ามาดูและศึกษาจากรุ่นพี่ๆด้วยครับ